การนำโรงเรียนเนี่ยมันเหมือนนำหัวใจคุณพ่อคุณแม่ทุกๆดวงเนี่ยมาอยู่ในโรงเรียนพ่อแม่ทุกคนรักลูกมากสิ่งที่ครูมายอยากเห็นก็คืออยากเห็นพลังความรักของพ่อแม่เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีถูกต้องแล้วถ้าเกิดรักลูกให้ถูกทางเนี่ยมันจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในโลกใบนี้ค่ะ
ด้วยแรงผลักดันที่ต้องการมีส่วนร่วม สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้นกับเด็กๆบนโลกใบนี้ ครูมายจึงตัดสินใจเปิดโรงเรียนอนุบาลด้วยแนวคิด สนุกเล่น สนุกเรียน สนุกคิด จนเป็นโรงเรียนอนุบาลบ้านสนุกคิดขึ้นมา และเล็งเห็นว่าการเรียนรู้ที่ดีสำหรับเด็กไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการ จึงได้นำกระบวนการ Leader in Me ที่พัฒนาจากหลักการ 7 อุปนิสัยของผู้มีประสิทธิผลสูง หรือ 7 Habits มาใช้เพื่อพัฒนาแบบองค์รวม ที่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ผู้นำทั้ง 5 ด้าน ภายใต้การทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับบริษัท PacRim Education วันนี้โรงเรียนอนุบาลบ้านสนุกคิดของครูมายสามารถบรรลุเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการ Leader in Me จนได้รับรองสถานะโรงเรียนต้นแบบผู้นำหรือ Lighthouse School จากสถาบัน Franklin Covey Education ประเทศสหรัฐอเมริกา เข้าไปเป็นหนึ่งในทำเนียบโรงเรียนต้นแบบผู้นำดีเด่นของโลก ปัจจุบันมีโรงเรียน Leader in Me มากกว่า 7,000 แห่งจากกว่า 60 ประเทศทั่วโลก แต่มีโรงเรียนเพียง 650 แห่งทั่วโลก และเพียง 5 โรงเรียนในประเทศไทยเท่านั้น ที่ได้รับการรับรองสถานะ Lighthouse School โดยใช้เกณฑ์วัดจากผลลัพธ์เชิงประจักษ์ในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างโดดเด่น ทั้งของโรงเรียน บุคลากรคุณครูและนักเรียนรวมถึงพ่อแม่ผู้ปกครองและชุมชนโดยรอบ
คือเห็นการเปลี่ยนแปลงถ้าจะพูดแบบภาษาบ้านๆคือจากหน้ามือเป็นหลังมือ
ตอนนั้นแม่ก็ไม่ได้มั่นใจค่ะ แม่ก็อ่ะลองดู แต่พอเข้ามาแล้วมันก็ดีจริง ๆ ค่ะ การเปลี่ยนแปลงของลูกก็เยอะขึ้น แล้วตอนนี้ก็คือเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้เยอะ เขาสามารถซักถุงเท้าเองได้ แต่เขาก็จะถามแม่นะคะว่าแม่แล้วหนูต้องซักวันไหน เขาจะถามเลยอะค่ะว่ากลับบ้านไปแม่หนูมีการบ้านนะ เดี๋ยวหนูดูก่อนว่าการบ้านหนูอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแม่ช่วยสอนหนูด้วยนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาก็จะรู้จักหน้าที่ของเขาเองอะค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่อยากมองหาโรงเรียนที่เป็นหลักสูตร Project Approach โรงเรียนบ้านสนุกคิดก็น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดให้กับลูกๆของท่านเพราะอย่างลูกของคุณแม่เองเนี่ยค่ะเวลาเขากลับมาที่บ้านเนี่ยค่ะเขาก็จะรู้หน้าที่ว่าจะต้องทำอะไรก่อนหลังต้องทำการบ้านก่อนอาบน้ำหรือก็ การมีน้ำใจเองเนี่ยค่ะซึ่งเด็กอย่างวันนี้คุณแม่มาร่วมงานแบนเนอร์ใช่ไหมคะแล้วมีผู้ปกครองหลายๆท่านแล้วน้องๆนักเรียน K2 K3 เนี่ยค่ะประมาณ20 คนทุกคนนั่งฟังนั่งให้ความร่วมมืออย่างสงบเรียบร้อยซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะว่าเอ้ยเขารู้หน้าที่นะว่าณตรงนี้เนี่ยมันเป็นพิธีการแบบผู้ใหญ่กำลังพูดอยู่เด็กๆทุกคนนั่งแบบเรียบร้อยมากเลยค่ะซึ่งพอเสร็จปุ๊บพิธีการเสร็จเนี่ยเขาก็จะแบบยืดเส้นยืดสายคุยเล่นกันสนุกเหมือนปกติซึ่งคุณแม่คิดว่าเป็นโรงเรียนที่สามารถสอนอะไรให้อะไรลูกท่านมากกว่าความรู้อีกสิ่งหนึ่งก็คือปลูกฝังอุปนิสัยที่ดีให้ลูกของคุณด้วยนะคะ
แนะนำเพราะว่าโรงเรียนเนี้ย Seven Habits เป็นการสอนให้เด็กพึ่งพาตัวเองคิดได้คิดเป็นแล้วเลือกเองได้เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ภาวะผู้นำจุดมุ่งหมายก่อนคุณอยากทำอะไรอะไรก่อนหลังที่คุณอยากทำเขาก็จะไล่เรียง
Leader in Me เป็นกระบวนการปรับเปลี่ยนโรงเรียนให้พร้อมรับมือกับกระแส disruption ในภาคการศึกษา ด้วยการสร้างวัฒนธรรมภาวะผู้นำในโรงเรียน ส่งเสริมทักษะชีวิต มุ่งเน้นการเรียนรู้ด้านสังคมอารมณ์หรือ SEL สำหรับเด็กและเยาวชนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมปลาย เพื่อให้พวกเขาพร้อมรับมือกับโลกในอนาคตที่ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ได้ รับรองด้วยรางวัลอันดับหนึ่งจากผลงานวิจัยกระบวนการเรียนรู้ ทักษะการจัดการอารมณ์และสังคม โดยไททันพาร์ทเนอร์ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิบิลและเมลินดาเกต Leader in Me คือกระบวนการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่โรงเรียนทั่วโลกเชื่อถือ ให้บุตรหลานของคุณได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ มาตรฐานระดับโลก โดยที่ไม่ต้องจ่ายแพงกว่าที่จำเป็น มองหาโรงเรียน Leader in Me